อันนี้โคมไฟจริงๆมันก็จะเป็นหัวคู่นะครับ อันนี้ผมประกอบเอาไว้แล้ว เอ่อเดี๋ยวจะอธิบายวิธีขั้นตอนการประกอบยังเหลืออีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งเหมือนกัน แต่นี้เราจะมาอธิบาย ตอนรื้อเลยแล้วกันครับ ผมกำลังจะรื้อ แต่เดี๋ยวจะอธิบายย้อนกลับให้ให้ชมนะครับ ในหนึ่งถุงนะครับ แต่ละข้าง อันนี้จะอธิบายของของข้างนี้ที่ยังไม่ได้ประกอบ ก็จะประกอบไปด้วยตัวโดม แกน ฝาล่าง ด้านล่าง แล้วก็ ฝาบนอันนี้นะครับ แล้วก็ตัวแกน ตัวแกนนี้ก็จะใช้เข้ามากับตรงนี้ นะครับ อย่างนี้ ตัวลวดเหล็กอันนี้ก็จะเป็นตัวนำทางเส้น สายไฟ อย่างตัวนี้จะได้ทำงานง่ายขึ้น นะครับ อันนี้ในหนึ่งชุดของตัวนี้นะครับ ของด้านนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัว สายไฟตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ ตัวนี้ จะเป็นตัวยึดแป้นแป้นพิมพ์ จะใช้บริเวณส่วนนี้ ตรงนี้นะครับ จะยึดบนล่างสอง สองจุด แต่หนึ่งถุงเนี่ยจะข้างหนึ่งจะมีอยู่หนึ่งอัน อีกอันหนึ่งจะอยู่อีกถุงหนึ่งนะครับ จะยึดอย่างนี้เอ้ยยึดอย่างนี้นะฮะ เป็นเป็นตัวยึดผนัง อันนี้จะอยู่ด้านด้านหลังฝั่งนี้ หัวก็จะเข้าไปอย่างนี้ ครับ ครับเดี๋ยวจะรื้อจากตัวนี้ให้ดูว่าผมประกอบไปแล้วนะครับ แล้วในในถุงนี้ก็จะประกอบไปด้วยส่วนอุปกรณ์ก็จะมี เป็น สองตัวนี้ ซึ่งเอ่ออธิบายอย่างนี้ดีกว่า อันนี้เป็นตัวที่ยังไม่ประกอบ จะรื้อจากด้านที่ประกอบแล้วนะครับให้ชม ก็คือตัวนี้ หมุนเลยนะครับ อันนี้ผมหมุนเอาไว้แน่นพอสมควร นี่นะฮะ ออกมา นี่ครับ ออกมา ก็ดึงฝาออกมาได้ คือ เนี่ยครับ มันก็จะอยู่ส่วน ต่อไปก่อน อันนี้ก็เนี่ยครับ จริงๆมันจะแยกส่วนกันนี้หมุนเอาไว้แน่นอยู่ ผมจะต้องใช้ ครีมช่วยจับ นี่นะครับก็จะออกมา ตัวนี้จะอยู่ในถุง เราจะใส่รูนี้เอาไว้เพื่อเป็นตัวยึด เป็นหมุนเกลียวเข้าไปเฉยๆครับ ลองใส่ได้ เนี่ยครับ เพื่อยึดกับตัวฝาเมื่อสักครู่เนี่ยครับมันมันบางทีมันก็หมุนปิดออกมา นี่ครับ นี่ก็จะออกมาแล้วส่วนหัวด้านบน นะครับ ส่วนตัวด้านล่างก็เหมือนกันครับ ถอดออก ก็จะออกมา เราก็รื้อเก็บก่อนนะครับ ทำไว้ก่อนก็ได้ ตัวเนี้ยคือผมหมุน เกลียวติดไว้ต้องจับตัวสีขาวนะครับหมุนคลายมันออกมาผมจะรื้อออกอันนี้ครับ เนี่ย ถ่ายให้เห็นแล้วกัน นี่ครับคือบริเวณตัวหัวขั้วตรงนี้ครับบริเวณ ตัวแกนตูดมันตรงนี้ เนี่ยฮะ มันจะสามารถ อันนี้ใส่เป็นตัวครอบเฉยๆนะฮะ ปึ๊บไอ้ตัวขั้วตะกี้เนี้ยมันสามารถมาหมุนติดกับตัวฐานมันตัวนี้ได้ มันก็จะอยู่ล็อกเข้าไปเราจะใส่น็อตตัวหกตัวเมีย เอาไว้สองสองอันก่อน อย่างนี้นะฮะตัวล่างสุดกับตัวแกนเพื่อที่มันจะมาค้ำกับตัวนี้ตัวนี้ก็จะไปยึดกับแผ่นนี้ตัวล่าง นะครับ นี่ผมผมจะรื้อออก นี่ผมเป็นการรื้อออกนะครับ นี่เราใส่ผมจะทำทำลวดเอาไว้ให้ลูกค้าเวลาใส่สายไฟจะได้ง่ายๆขึ้น ไอไอตัวนี่ครับ แค่ล็อกมันเอาไว้เฉย พอล็อกปุ๊บเราก็ อันนี้ผมจะถอดออกตอนตอนลูกค้าก็จะเหมือนจะต้องดันส่วนทางกับของผม มันก็ค่อยๆดันสองมือนะครับ นี่ครับมันก็จะออกมา สายไฟอันนี้เละได้นะครับไม่เป็นไรเพราะจริงๆผมให้ไปยาวเผื่อเดี๋ยวเราตัดออกได้นะครับ นี่ครับมันก็จะออกมาแล้ว เนี่ยครับ ตัวหัวชุดนี้ เนี่ยครับมันก็ เราอันนี้ผมเอาลวดนำออกมาแล้วของลูกค้าก็ส่วนทางกับผมนี่ผมมีการรื้อลูกค้าก็กึบลงแล้วก็ดันเข้าไปแบบตะเกียที่ผมดันออกมานะครับ ส่วนตัว U ตัวเนี้ย ตอนประกอบแนะนำให้ให้ ให้ใส่เข้าไป ตอนดันดันสายไฟนะครับแนะนำให้ใส่ตัวเนี้ยเข้าไปสองชุด เพราะว่า อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องล็อกตัวล่างหนึ่งกับล็อกตรงขั้วหนึ่งเราต้องใส่ออกไปเลยอย่างนี้ นะฮะสองไอ้ตัวเนี้ยใช้สองตัว เข้าไป นะครับ เดี๋ยวผมรื้อออกก่อนนะฮะ นี่ก็ตะกี้ลืมบอกครับตรงนี้มันต้องเอาออกก่อน นะมันแค่เป็นส่วน เนี่ย แค่ล็อกตัวหกแฉกเอาไว้ เนี่ยครับ เนี่ย นี่ก็หมุนออกมาในชุดก็จะมีให้เป็นส่วนด้านบนส่วนนี้ ครับ ส่วนตัวเนี้ยในตอนตะกี้รื้อผมไม่ได้มีไว้จะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้มันเป็นพวกแหวนรองแหวนหนุนตรงเนี้ยครับใส่ก็ กันคายกันอะไรงี้จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้เพราะผมว่ามันก็แน่นอยู่แล้ว ครับผม ส่วนตัวนี้อันนี้เราจะรื้อออก ครับ ก็จะมีน็อตส่วนนี้ ตอนขันอาจจะยากนิดนึงครับแบบว่าต้องค่อยๆแต่มันทำให้จนแน่นได้ครับ นี้ ตัวนี้ ก็จะอยู่ส่วนล่าง ซึ่งจะใช้ต่อกับรูนี้ นะครับ นี่ถอดออกด้านบนเหมือนกันครับ ก็จะติดต่อกับรูด้านบนของแกนตัวนี้ เนี่ยครับมันก็จะเสร็จ หนึ่งข้าง เนี่ยครับก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ของ ฝั่งเดียวโป๊ะเดียว ของแกนกลาง เนี่ยครับ ก็จะวิธีการอีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันจะให้ไปสองชุดแบบนี้นะครับอุปกรณ์ทั้งหมด แต่ละชุดก็จะแยกถุงกันเอาไว้เนี่ยก็เป็นส่วนอีกด้านหนึ่งที่อยู่ด้านบนด้านล่าง แค่นี้นะครับ จบ ก็ออกไปแล้วนะครับเราจะใส่ตอนประกอบเราจะใส่น็อตตัวหกเหลี่ยมตัวเมียตัวเนี้ย ลงไปก่อนสองตัว ด้วยใช้ล็อกล็อกแบบเมื่อสักครู่นี้ครับมันเป็นการผมรื้อออกคุณจะต้องประกอบเข้านะใส่เข้าไปสองตัว อย่างนี้แล้วเราก็ค่อยดันสายไฟเข้าไปตามทาง นะครับ ตัวนี้ในแต่ละข้างก็จะมีอย่างนี้ออกมานะ ออกส่วนตัวเนี้ยก็เหมือนกันครับ